กราบสวัสดี ประธานสโมสร ผู้จัดการทีม สตาฟโค้ช รวมถึงแฟนบอลทุกๆท่าน ผม นายปุณยวีร์ อภิชาตเสถียร เป็นนักฟุตบอลที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาในฤดูกาลนี้ครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน เป็นสโมสรที่มีความยิ่งใหญ่ และเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเกาะอังกฤษ ความสำเร็จและเกียรติยศมากมายหลั่งไหลเข้ามาในสโมสรแห่งนี้ อย่างมากมายทั้งในอดีตและปัจจุบัน ความรู้สึกของผมในตอนนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่สโมสรแห่งนี้ได้ให้เกียรติผมเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิก และได้ให้ความสำคัญกับผม ผมรู้สึกว่านี่มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ และผมรู้สึกว่านี่เหมือนเป็นฝันที่เป็นจริงของผม ในชีวิตการเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ผ่านมา ผมได้คว้าแชมป์ลีกกับสโมสรบาร์เซโลนาสโมสรเก่าของผม เป็นจำนวน 5 สมัยซ้อน และผมได้คว้าแชมป์นักฟุตบอลยอดเยี่ยมของฟีฟ่าแห่งปี ทั้งหมด 5 ปีติดต่อกัน ผมรู้สึกว่าประสบการณ์เหล่านี้เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผมมากครับ ผมมาที่นี่มาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี้ เพื่อหวังว่าผมจะนำประสบการณ์ที่ผ่านมาของผม มาช่วยยกระดับทีม เพื่อให้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในจุดที่ดียิ่งขึ้น และเป้าหมายสำคัญของผม คือผมมาที่นี่ เพื่อมาคว้าแชมป์ให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณ ครอบครัว ประธานสโมสร ผู้จัดการทีม สตาฟโค้ช รวมถึงแฟนบอลทุกๆท่าน ที่ได้มอบโอกาสให้กับผม ซึ่งนี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับในชีวิตผม ผมขอสัญญาว่า ผมจะทำให้เต็มที่ และผมจะทำงานอย่างหนัก เพื่อให้สโมสรแห่งนี้